สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะทำ ชีสเค้กนะคะชีสเค้กรสมะนาวนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนนะน้ำตาลนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็มีมะนาวลูกเหลืองๆอย่างนี้นะคะเพื่อนเราจะใช้เปลือกมันนะคะ แล้วก็น้ำมันแล้วก็ อ่าอันนี้ ส้มนะคะจะใส่เนื้อส้มไปด้วยนี่ สองกระป๋องนะคะถ้าเพื่อนๆมีกระป๋องใหญ่เราก็ซื้อมานะคะแล้วก็มีครีมชีสนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะเพื่อนๆแล้วก็มี ครีมแบบนี้นะคะสี่ร้อยกรัมก็สองกระป๋องนะคะ แล้วก็ซาเนชไดผงอันนี้ใช้ตีคู่กับอันนี้นะคะเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เราตี ครีมให้มันขึ้นนะคะแล้วก็มีเจลาตินเนี่ยภาษาไทยก็เจลาตินเนาะเพื่อนเนาะสามซองนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปละลายน้ำนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะเอาอันไหนเอาอันนี้ นี่สุดท้ายเอาหนีไปก่อนนะเออ อันนี้หนีไป อันนี้เทแล้วก็ไปละลายน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆนะ ใช้น้ำสิบสองช้อนกินข้าวเทไปก่อน บีหนาวนะเพื่อนเสียงบีก็จะสั่นๆหนาวมากเลยทำไมเนี่ย ใส่เสื้อสองสามชั้นก็ยังหนาวสั่น เอาไปละลายในน้ำอุ่นๆนะคะเพื่อนๆเนาะ เจลาตินเนี่ยภาษาดอยชนะเพื่อน ดูบีไปด้วยได้เรียนภาษาไปด้วยนะคะเพื่อน เราพูดได้หลายภาษาเราก็ได้ นี่ เดี๋ยวบีจะเอาไปละลายในน้ำอุ่นนะคะ นี่ทีนี้เราก็เอาอันเนี้ย ครีมชีสนะคะเพื่อนๆเทลงไปเลย ลงไหม บีขอเทแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ทีนี้ก็เอาน้ำตาลลงไปเลยนะเพื่อน แล้วก็ขูดเพื่อนๆหาที่ขูดนะคะมันจะมีที่ขูดชีสขูดอะไรแบบนี้เราจะขูดเอาแต่เปลือกมันนะคะเพื่อนๆ บีขอขูดแป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนเอาแต่เปลือกมันนะคะไม่ต้องเอาถึงสีขาวมันเนาะ เราก็เปิด แล้วก็เคาะลงไป นี่ หาอะไรมาขูดลงนะคะ เอาแต่สีเหลืองๆมันนะคะเพื่อนๆนี่ เอากลิ่นมันนะคะเพื่อนมันจะได้กลิ่นกลิ่นมะนาวเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามะนาวอันนี้นะคะเพื่อนครึ่งลูกเนาะ เทน้ำมะนาวครึ่งลูกไปเลยนะเพื่อนนี้ เอาออกไปก่อนนะคะแล้วเรามาเทอันนี้นะคะเพื่อนเตรียมไว้ก่อนเทลงไปเลย ตีนะคะเพื่อน แล้วก็เทผงอันนี้เพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะตีไป เดี๋ยวพี่จะตีครีมก่อนนะคะเพื่อนขออนุญาตตีแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาตีครีมนะคะเพื่อนๆขออนุญาตตีแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อน พอน้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆเราก็จะเท ครีมที่เราตีนะคะเพื่อนลงไปนะคะ เทไปเลย แล้วเราก็ตีต่อ ทีนี้เราก็เทเจลาตินลงไปนะคะเพื่อน เทไปเลย แล้วก็ตีต่ออีกสักแป๊บนะคะขอตีแป๊บ ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็เทเนื้อส้มลงไปนะคะเพื่อนบึ้ม เป็นไงเป็นไงโอ้โห แล้วก็ตะล่อมนะคะเพื่อนๆค่อยๆตะล่อมด้วยความรักนะคะ ทีนี้เราก็จะไปเทใส่พิมพ์นะคะเพื่อนๆ เทไปเลยนะคะเพื่อนพิมพ์นี่ก็พื้นมันก็คือพื้นที่บีเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนแบบ ง่ายๆเนาะ เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆข้างบนมันก็เป็นอย่างนี้ ขี้เหร่ไม่เป็นไรเพราะเรากินเองนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะเพื่อนๆเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวเรามา แกะขนมเค้กกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เซะด้านข้างมันก่อนเนาะ ค่อยๆขยับนะคะเพื่อน หนึ่งสองสามว้าว อุ๊ยหน้าตาดีอ่ะ หน้าตาดีเหมือนคนทำ <laughs> เราจะกินนะคะเพื่อนๆมามา หน้าตาดีมากอ่ะ หน้าตาดีเหมือนคนทำ ออกมา เพื่อนๆตัวเองตัวเอง เป็นไงคะเป็นไงเพื่อนๆนี่ อือหือ ใส่จาน ไปตรงนู้นไปตรงนู้นขยับไป ชีสเค้กรสมะนาวนะคะบายน้องบีไปแล้วนะคะเพื่อนๆบีบอกเลยว่ามันอร่อยแล้วมันก็ ไม่เลี่ยนนะคะเพื่อนเพราะมันจะเปรี้ยวๆนะคะขอตัวไปกินเลยนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ